เชียร์ใช่ก็ใช่เลยครับก็วันนี้ครับเราจะทำการมาเล่นเกม Minecraft ในแมปซ่อนแอบกับ น้องที่เป็นญาติของผมนะครับ น้องญาตินั่นแหละ
เบาๆมันก็อยู่ใช่ไหม
ก็คือ ช่องของน้องญาติผมนะครับ ก็คือปาน Channel นะครับ
ใช่แล้ว
ก็
ช่องฟ้าใช่ไหม
ก่อนที่จะไปเล่นเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับสำหรับวันนี้ โอเคสำหรับนี้
เดี๋ยวเราไม่ปรับมุมมองก่อนนะมันมองยากมาก
โอเคครับ โอเคครับ ขั้นแรกครับ เราขอไปปรับแป๊บหนึ่ง
โอเค
คืออันนี้เป็น map ของทางช่องไหนไม่รู้นะผมลืมแล้ว
ใช่
อันนี้น่าจะเป็นผู้สร้างเกม Minecraft นะครับ โอเคให้เราปรับไปที่
ตรงนี้ใช่ปะ
ปรับมุมมองที่3อย่างนี้แหละ โอเค แล้วก็ให้เราปรับเป็นอย่างนี้นะครับ
ก็จะกดตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็กดข้างบน
ไม่ใช่
เอาละนะคะ
โอเคครับ
เทเสร็จแล้ว
หลังจากที่เราปรับเป็นมุมมองนี้ครับ
ไป
เดี๋ยวเราจะมาดูอันนี้แป๊บหนึ่งนะ
ใช่
ดูอันนี้แป๊บหนึ่งมันคืออะไร
เรือน้อง
มันคืออะไรเอา
จะเข้าแล้ว นี่
บอกว่า
คือที่เข้านะ
free map download no link download off แบบอะไรวะ โอเค โอเคครับ
ไป
พร้อมแล้วไปเลยกันเลย ปึ๊บ เข้ายัง
เป็นใครที่เป็น
เฮ้ย เย็ดโดท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราได้เป็น hunter ครับ เราก็รอให้น้องของผมไปซ่อนเนาะ
โอเคนะคะ
ชื่อจริงชื่อเล่นผมชื่อกันนะครับท่านผู้ชม ผมน่าจะบอกในคอมเมนต์แล้วนะครับ บอกในคอมเมนต์คลิปก่อนอ่ะ คือคลิปก่อนนั่นแหละ ก็ เวลาเริ่มยังวะ Help me Help me โอเคครับ นี่มันจะมี ยาสเต็งให้เราเลยนะครับ มาเร็ว
ยังไม่ได้
แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบเหมือนจะเคยเล่นอยู่นะ ไม่ได้ในมินิเกมมันคล้ายๆมินิเกมครับ โอเค เราจะดูตรงแรกกันเลย ตรงแรก เฮ้ย ลงไม่ได้ มีอะไรบ้าง
น่ากลัวเขาจะเห็น
คือแบบนี้ผมเคยเล่นก่อนที่จะถ่ายคลิปครับ เฮ้ย เจอแล้วแจกโด แจกไป เจโดท่านผู้ชมครับผมชนะแล้วอะก็คือผมมันหล่อครับ เก่งอะเก่งอะครับ เก่งอะ
ต้องเข้าก่อนให้มันได้
ไปตาเล็ก โอ้โห เจ๋งท่านผู้ชมครับ วันนี้ครับ เราจะมาซ่อนให้มันได้นะครับ ก็คือเราลืมบอกนะเราเล่นอยู่ในแมปซ่อนแอบนะครับ แบบซ่อนแอบนั่นแหละ แบบซ่อนแอบ คือน้องผมยังทำอะไรไม่เป็นนะน้องญาติ
ทำเป็นแล้ว
ซึ่งผมก็มีเพื่อนที่เป็นญาติอยู่นะ เพื่อนอะไรวะ
ชื่อว่าส้มโอนะ
ใช่ ก็คือเขาเป็นยังไม่ทำช่องนะครับ โอเค
แต่ก็จะไม่เสียงรบ กวนนิดนึงนะ
ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรผมก็ต้องขออภัยนะเพราะผมหาที่แบบ
ปลอดภัยปลอดภัย
โอเคครับเราจะซ่อนตรงนี้นะ
ที่ถูกจับนะคะทุกคน
ซ่อนตรงนี้ซ่อนตรงนี้โอ้โหเกือบตายเกือบตาย
ผมจะเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วครับ เราไม่ต้องกดย่อก็ได้นะเพราะเรามียาล่องหนอยู่ซึ่งมันจะล่องหนชื่อไปด้วย
เฮ้ยห้ามดี
อะไรมันก็จะล่องหนชื่อให้อยู่แล้ว อีกอย่างนะครับทุกผู้ชมชุดเกราะไม่สามารถถอดออกได้
ใบให้หน่อยดิ ใบให้หน่อย
ไม่ใบ้ไม่ใบ้ เอาใบ้ให้ก็ได้หลุมศพอะหลุมศพ
ต้องตกไหนวะ ใกล้ไหม
หลุมศพแม่มาลี
ใกล้ไหมอ่ะ
<laughs> ไม่เห็นชื่อ
ใกล้ยัง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่บอกจ้า
ใกล้ยัง
ลองหาดูสิ
ไหนวะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมมองไม่เห็นอะไรเลยงั้นผมขออนุญาตปรับเป็นโหมดสลับสีนะครับโหมดสลับสี
โกงปะเนี่ย
โหมดสลับสีมันจะช่วยให้แบบมองเห็นสว่างสว่างในที่มืด เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ
อยู่ใต้น้ำไหมเนี่ย
คือตอนนี้ผมปรับเป็นโหมดสลับสีครับท่านผู้ชมเห็นไหม เราจะทำการขยับที่ซ่อนครับขยับที่ซ่อน ไปซ่อนตรงอื่นละ
เฮ้ยอย่าขยับดิ
ก็ได้ก็ได้ตรงนี้ผมว่าน้องปานจะหาไม่เจอนะปาน Channel
ไปหน่อย ไปอีกหน่อยต้องตกไหนวะ
หาดูหาดูหาดูแน่จริงก็หาให้เจอแน่จริงก็หาเจอแน่จริงก็หาให้เจอ
ใกล้ยัง ใกล้มากไหม
ไม่ยังไม่เห็นชื่ออะไรเลย โอเคท่านผู้ชมครับผมเห็นอยู่ข้างหลังผมแล้ว ไปอะไรตรงนั้น หลุมศพพระแม่มาลี โอ้ถ้ากดปุ่มนี่คือลงมาเจอนะเนี่ย กดปุ่มตรงหลุมศพพระแม่มาลี ก็จะใบ้ทำไมวะ นี่นะครับ เราปรับเป็นโหมดสลับสีมันช่วยให้มองเห็นตอนกลางคืนครับ
กดปุ่มใหม่หน่อยดิ
กดปุ่มดิกดปุ่มดูดิ <laughs> 2 ชั่วโมงนะเร็ว
กดปุ่มใหม่หน่อย
อะไรมันมีปุ่มอยู่ตรงศพหลุมศพพระแม่มาลีก็กดเองสิ
ผมก็ไม่มาเลยไหนวะ นี่เหรอ ตรงนี้ใช่ปะใกล้ยัง
อุ้ยมันเปิดแล้วว่ะ เดี๋ยวนะทุกชมผมจะการเปิดนะเปิดให้เข้ามาก็ต่อยหน้าทิ้งเลย <laughs> ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก นี่แหละ โอ้ เดี๋ยว โอเคครับก็จบไปที่เรียบร้อยแล้ว ดูดิผมเปิดโหมดสลับสีครับโหมดสลับสีสามารถมองเห็นตอนคืนนะเดี๋ยวจะให้ดูแล้วนี่โหมดสลับสีเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นโหมดสลับสีไหม
เออ ไป
อย่าเพิ่งเดี๋ยว
เดี๋ยวขอไปซื้อของเซเว่นก่อน
มันมีซื้อของด้วยเหรอ
เออ
คือก่อนผมได้ทองนะครับคือผมไปซื้อของ
นี่คือวิวที่เราจะดูแต่ว่ามันลงไม่ได้
คือผมได้ลงคลิปอันนี้คลิปหนึ่งนะครับก็คือคลิปCG5 นะครับOK Day OK Friday
ทุกคนเราก็จะรอ
เดี๋ยวเรามากดปุ่มก่อนนะครับมันคือปุ่มอะไรบ้างจะมากดก่อน ผมยังไม่รู้เลยออกดิ
อุ๊ย
ออกเลยHamster
อย่าเพิ่ง
Map Real Big อะไรผมก็ยังไม่รู้เลยโอเค กดต่อไปคือ
ไป
อะไรอะ
เข้า
Fever Map
แล้วนะ
เข้าไปได้
อ่ะ
โอ้ยชิบหายแล้วทำไมผมได้เป็น imposter แค่ตาเดียวเองโอ้
เราได้เป็นเยอะมาก
ผมได้เป็น crewmate ครับผู้ชมมันคล้ายๆเกม Among Us อยู่นะครับ แบบซ่อนแอบเนี่ย แต่ว่าแค่มันจะซ่อนแอบเฉยๆครั้งหน้านะครับเราทำการมาเล่นใน map Among Us นะครับ ดูเหมือนว่าแบบผมจะเหลือประมาณ16นะครับ เอาเป็นว่าผมจะทำเป็นตาสุดท้ายแล้วกันเนาะ เฮ้ยไม่ เราจะเล่นสักพักหนึ่งครับ
ใกล้จะเริ่มแล้วครับ
วิลที่หายแล้วเริ่มไงเริ่มแล้ว เราหาที่ซ่อนได้แล้วครับท่านผู้ชม
เริ่มตรงไหนดี
ใกล้มากเลยอะใกล้แบบหูตาจะบอดเลยอะ
ตรงนี้ใช่ปะ
ไม่ใช่ แบบใกล้จะตาจะบอดเลยอะแบบ
ใกล้ตาจะบอดเลยวะ
มีแบบกรงสปาอะไรด้วยอ่ะเจ๋งจัด โอเคครับเราทำการเปิดโหมดสลับสีเลยครับ เครื่องแต่ละคนน่าจะมีโหมดสลับสีนะมันช่วยให้มองเห็นตอนกลางคืนใช่แล้วเปลี่ยนจากเสียงสีขาวกลายเป็นเสียงสี เปลี่ยนจากแสงสีดำกลายเป็นแสงสีขาวนะ โอเคครับแล้วก็อย่างนี้ครับเปิดเข้าไปโอ้ยชิบหาย ปิดประตูรัดหน้าเลยอย่ามาดูอย่ามาดู ก็ถ้าใครชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ
ใช่
ก็คือ เราเอาไว้แค่นี้แหละ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย